สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเปรมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่การบวกเศษส่วนและจำนวนคละกันเลยนะคะ โจทย์ของเราก็คือเศษ1ส่วน4บวกกับจำนวน1เศษ1ส่วน2นะคะ อันนี้ก็คือ วงกลม1วงนะคะ แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แลเงา1ส่วนนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นจำนวน1ก็คือวงกลม1วงแลเงาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีก1วงก็แลเงาแค่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าคือเศษ1ส่วน2นั่นเอง จำนวนนี้เราจะอ่านว่าเศษ1ส่วน4นะคะ บวกกับ เศษจำนวน1เศษ1ส่วน2นะคะ ซึ่งตรงนี้ส่วนของเรายังไม่เท่ากันนะคะ เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยแบ่ง วงกลมวงนี้นะคะ ออกเป็น4ส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นจำนวน1เศษ2ส่วน4นะคะ บวกกับเศษ1ส่วน4ซึ่งเมื่อบวกกันแล้วก็จะมีค่าเท่ากับจำนวน1เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีทำนะคะ วิธีทำเราก็ ลอกโจทย์ลงมาก่อน จากจำนวนจากเศษ1ส่วน4นะคะ เราต้องทำส่วนทั้ง2ส่วนให้เท่ากัน เราก็ทำจากเศษ1ส่วน4ให้กลายเป็น ส่วน8นะคะ ก็โดยการนำไปคูณ2ทั้งเศษและส่วน บวกกับจำนวน1ก็1 แล้วก็บวกกับเศษ1ส่วน2คูณ4นะคะ ทั้งเศษและส่วน ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน8บวก1บวกเศษ4ส่วน8เราก็นำเศษส่วนมาบวกกันก่อนนะคะ ซึ่งเศษส่วนบวกกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ6ส่วน8บวกกับ1นั่นเอง ก็จะเขียนได้ในรูปของจำนวน1เศษ6ส่วน8นะคะ แต่เนื่องจากเศษ6ส่วน8เนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็ต้องตัดทอนให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ นั่นก็คือจำนวน1เศษ3ส่วน4แล้วเราก็ สรุปนะคะ ก็ดังนั้นเศษ1ส่วน4บวกจำนวน1เศษ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวน1เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อเดิมนะคะ เมื่อกี้เราบวกกัน ปกตินะคะ ต่อไป เราจะมาบวกโดยการทำ จำนวนให้กลายเป็นเศษเกินก่อน จากจำนวน1เศษ1ส่วน2นะคะ เราจะทำให้กลายเป็นเศษเกินก็คือเอาจำนวนเต็มนะคะ คูณกับตัวส่วนแล้วนำไปบวกกับตัวเศษนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน2นั่นเอง แล้วก็เราต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ ก็ทำให้ส่วน2เนี่ย เท่ากับส่วน4นะคะ โดยการนำส่วน2ไปคูณกับ2ทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ6ส่วน4ก็จะเท่ากับเศษ7ส่วน4นะคะ เมื่อเราทำให้เป็นเศษเกินแล้วใช่ไหมคะ แต่เวลาเราตอบเราจะตอบเป็นเศษเกินไม่ได้ เราต้องทำจากเศษเกินให้กลายเป็นรูปจำนวนคละก่อนนะคะ นั่นก็คือการนำตัวส่วนนะคะไปหารตัวตั้งนั่นเอง ได้เท่าไหร่ก็เขียนออกมานะคะ ก็คือจำนวน1เศษ3ส่วน4แล้วเราก็เขียนสรุปเป็นคำตอบค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการบวกเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ต่อไปการลบนะคะ ก็พิจารณาจำนวน4เศษ3ส่วน5ลบกับเศษ1ส่วน2นะคะจำนวนทั้งหมดนี้เราเรียกว่าจำนวน4เศษ3ส่วน5นะคะ ก็คือวงกลมเต็มวงกลมระบายสีเต็มนะคะ เต็มวงก็ทั้งหมด4ส่วน แล้วก็วงกลมอีกส่วนหนึ่งแบ่งออกเป็น5ส่วนแรงเงาไป3ส่วนนะคะแล้วเราก็นำมาลบออกด้วยเศษ1ส่วน2แต่ว่าถ้าเราจะลบด้วยเศษ1ส่วน2เราต้องทำจากส่วน5เราต้องทำจากเศษ3ส่วน5เนี่ยกับเศษ1ส่วน2เนี่ยให้ส่วนเท่ากันนะคะ ซึ่งเราจะทำให้กลายเป็นส่วน10นะคะซึ่งเศษ1ส่วน2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน10นะคะ แล้วเราก็นำมาลบกันนะคะ เศษจากตรงนี้เศษ3ส่วน5ใช่ไหมคะทำให้กลายเป็นส่วน10ก็กลายเป็นเศษ6ส่วน10เราก็ลบออกทั้งหมด5ส่วนนะคะก็คือลบออกทั้งหมด5ส่วนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะเมื่อเราลบออก5ส่วนแล้วก็จะเหลืออยู่แค่1ส่วนนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเราก็ลบออกเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นจำนวน4เศษ1ส่วน10นั่นเองนะคะวิธีทำก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็กลายเป็นจากจำนวน4เศษ3ส่วน5นะคะ เราก็ทำให้กลายเป็นในรูปของการบวกก็คือ4บวกกับเศษ3ส่วน5นะคะ แล้วเราก็ทำส่วนของทั้งสองส่วนให้เท่ากัน เมื่อทำส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเลขมาลบกันนะคะ โดยนำตัวเศษมาลบกันส่วนคงเดิมนะคะ ก็จะเขียนได้ในรูปของ4บวกกับเศษ1ส่วน10นะคะ แล้วเราก็ตอบเป็นจำนวนคละเหมือนเดิม แล้วก็สรุปค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้วิธีการทำให้กลายเป็นเศษเกินนะคะ ซึ่งจากจำนวน4เศษ3ส่วน5เนี่ย เราทำให้กลายเป็นเศษเกินได้ก็คือเศษ23ส่วน5ลบกับเศษ1ส่วน2นะคะเมื่อลบกันออกมาแล้วนะคะ เมื่อเราเขียนในรูปของการลบเสร็จแล้ว ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ แล้วก็นำมาลบกัน ซึ่งคำตอบก็คือ เศษ 41 ส่วน 10 นั่นเองนะคะ แต่มันยังเป็นเศษเกินอยู่ เราก็ต้องทำให้เศษเกินกลายเป็นจำนวนคละนะคะ แล้วก็เขียนสรุปคำตอบนะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่ครูเปรมจะสอนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่สงสัยอะไรก็สามารถทักไลน์มาถามครูเปรมได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ